ลายคนนะคะที่ถามว่าทำไมไอ้ขาวขึ้นนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ไม่ได้เป็นคนขาวหรืออะไรเลยนะคะ เป็นคนที่ดำแดดนะคะ ทุกคนดู คือแบบเห็นแดดแล้วสู้ตายอะค่ะทุกคน ก็คือเป็นคนที่ดำมากนะทุกคน จนเพื่อนเนี่ยแนะนำว่าดูแลตัวเองเถอะอะไรเงี้ย ก็แบบลองไปทานกับเพื่อนคือตัวนี้เลย คือแบบขาวไวมากทุกคน จากที่เมื่อก่อนคือผิวไม่ได้ดีอะไรเลยนะ ผิวไม่เนียน ผิวหยาบ ผิวแบบโอ้โห แย่มาก ผิวแย่ที่สุด จนแบบทานตัวนี้ไปได้สักพักรู้สึกว่าแบบผิวมันดีขึ้นนะทุกคนผิวเนียน ผิวใสขึ้น เนี่ยจากเส้นลงเส้นเลือดก็ขึ้นนะจ๊ะ ดูดิ ผิวดีอะ ใครที่อยากเห็นรีวิวของไอซ์เนี่ยทักมาหลังไมค์ได้นะไอซ์มีอีกเพียบเลย คือต้องตกใจกันทุกคนแน่นอน คือแค่นี้ก็แบบน้ำจิ้มมากอะ คือแกมันดำจริงๆดูดิ เฮ้ย คนเดียวกันจริงเหรอ มันต้องไม่ใช่แล้วว่าแบบเนี้ย คือเราจริงๆค่ะทุกคน คือดำมาก พอเริ่มทานไปได้สักพักก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ก็แบบผิวก็แบบเริ่มเนียนขึ้น เริ่มดีอะแก โอ้ ดีมาก ก็สนใจนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์หลายๆอย่างนะคะ ประโยชน์สรรพคุณอะไรต่างๆ ที่ใครฟังไม่ทันก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ